ล่องเรือก่อน
เรือเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
โครงเพลงเลยนะ
เออ
ก็เออสนุกดีค่ะ
เพราะหลายคนมองว่าเบลล่าเบลล่าตัวร้าย
ทำไมอ่ะ
เธอไม่ลงพร้อมกันเธอลงแค่ท่าเรือ
ทำไมอ่ะ อ๋อไม่ก็ลงตามเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราวาระโอกาสของใครของมัน
อ่าไม่ได้นัดกันก็คือแล้วแต่ใครสบายใจจะลงอันไหนอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
แล้วต้องเป็นระยะห่างกันหลายวันขนาดนั้นเลย
เออ
คือเราก็ไม่ได้สังเกตเหมือนกันเราน่าจะยุ่งหรืออะไรสักอย่างแล้วก็ยังไม่ได้รวบรวมรูปเพราะว่าก็มีแบบถ่ายรูปทั้งตรงนู้นตรงนี้หลายที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าก็เลยได้ได้มารวบรวมแล้วก็ได้ลงค่ะไม่ได้ตั้งใจว่าจะต้องแบบ
เออ
ทำไมเขาเขาไม่ให้เครดิตเราอ่ะ
อะไรอย่าง ค่ะ
ทำไมเขาไม่ให้เครดิตเราอ่ะ
เราเป็นคนถ่ายเหรอ
บางรูปเป็นเพื่อนเราถ่ายอะไรอย่างนี้บางรูปของเราก็เพื่อนเราก็ถ่าย
อ่า
แล้วรูปแล้วรูปเขารูปไหนที่เราทำ
จำไม่ได้
เดี๋ยวนี้ล่องเรือนี่คือไปไปอะไรบ้างคะทานข้าว
เออก็ประมาณนั้นค่ะก็มีแบบทานข้าวแล้วก็ล่องแม่น้ำเจ้าพระยา
เห็นว่ามีคุณพ่อคุณแม่ ครอบครัว
อันนั้นเป็นการเหมือนแบบรวมมิตรกันมันมีเรือสองลำความจริงไม่ได้ไปในวันเดียวกัน
อ๋อ อ๋อ
แสดงว่าเบลก็คือตอนก็อุ้มน้องหมาคือเบลเป็นคนถ่ายเขาใช่ไหมที่ซูมเลนกล้องเอง
เออ
ไม่ใช่ค่ะเป็นคนอื่นถ่ายค่ะ
อ่าผมสบายใจเพราะหลายคนซูมว่าเป็นเบลหรือเปล่า
เออ
จริงเหรอในในแบบว่า
ใช่ที่ตอนอุ้ม birthday น้องหมา
เออ
อ๋อ birthday ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
คนคนซูมกระจุกว่าเบลเป็นคนถ่าย
เออ
ไม่ใช่ค่ะ
เออ
แต่แต่แต่เบลอยู่ในเหตุ
รู้สึกว่าตอนนี้เออ เงานี่ฮิตมากๆ
ใช่ซูมตลอดเลยแต่หลายคนบอกว่าถ้าซูมเงาก็ยังดูสวยอยู่เลย
อ๋อแต่มันไม่ใช่เงาเราเลย
อ้าว
แล้ววันนั้นเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นไหมที่เขาอุ้มน้องหมา
ไม่ค่ะไม่
ก็คือวันวันนั้นไม่ได้ไม่ได้มีใคร
นะคะไม่ได้ไป
แต่เบลมีโอกาสได้เจอครอบครัว บ่อยไหม
เออก็ได้เจอเรื่อยๆค่ะแล้วแต่
อืม
เขาน่ารักนะคะครอบครัวเขาน่ารัก
น่ารักค่ะเคยบอกไปแล้ว
เออเขา welcome ยังไงบ้างคะ มาคุณมาเขา welcome เบลยังไงบ้างความน่ารัก
ก็แบบว่าเออจะไม่ให้เก็บอะไรเป็นความลับเลยหรือไงเป็นเรื่องส่วนตัวหรือ
ไม่มี
ไม่เพราะว่าตอนนี้คือคุณไปไหนมาไหนก็คือมีภาพด้วยกันออกมาตลอด
ไง
เออ
ไง
ก็ถ้ามีโอกาสได้เจอกันก็แบบได้เจอตามนั้นแหละ
เอาไม่งั้นพี่ถามอย่างวันนั้นที่ไปที่ไปร้านขนมอ่ะ
เออ อ่า
คนเห็นเยอะเขาฮือฮาหรือเขาแบบนี่มัน
นี่พี่พลอยไปด้วยกันเนี่ยค่ะ
เออ
เออ
ค่ะ
แต่พี่พลอยไม่อยู่เนี่ย
ไม่เป็นไรเรื่องของพี่บอย
เออ
ไม่มีใครถามพี่พลอยเลย
เออพี่พลอยจะอยู่หลังเชลฟ์หลังตู้กระจก
เออ
จริงๆพอ
ก็คือแบบเออเบลไปทำงานแถวนั้นแล้วก็ทานข้าวกับพี่พลอยอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะแล้วก็แบบ
เออ
วิวก็ตามมา
เออ
จริงๆพอเดินเข้าไปตรงร้านนั้นแล้วสายตาคนเขามองเขาตกใจแบบ
คือแบบว่าเขินมากตอนแรกคือไม่ไม่ได้คิดอะไรก็กะว่าแบบเอ้ยเราอยู่เอ็มควอเทียร์ต้องแวะไปร้านของเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ก็คือก็เลยไปด้วยกันทั้งหมด
อืม
แล้วพอไปถึงก็แบบมีคนยกกล้องเต็มเลยก็แบบเริ่มรู้สึกเขินแล้ว รีบถ่ายไปดีกว่า
เออ
แล้วเขาเก่งไหมแบบเจอแบบสายตากล้องเยอะขนาดนั้น
ก็ค่อนข้างเกรงอยู่แล้วค่ะเพราะว่าปกติก็ไม่ได้เจอแบบนี้
แต่คนก็ไปโฟกัสเรื่องการดูแลวิวเขาแบบเวลาไปไหนมาไหนกับวิวเขาแบบถือของให้ดูแล take care ดี
ก็เบลฝากเขาเนี่ย
เอาเหรอ
ใช่เพราะว่าอีกสองคนถือกล้องไง
อ๋อ อ๋อ เป็นฝ่ายเราไปฝากเขาซะเอง
ใช่
จริงเลย
พี่เบลมีความอึดอัดไหมรู้เพราะว่าพักหลังก็คือรูปเบลกับมิวมาเยอะมากคนตามถ่ายทุกที่เลย
คือมันก็เข้าใจตามธรรมชาติแหละคือถ้าเราออกไปข้างนอกก็ถ้าคนเจอเราไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องปิดบังหรืออะไรค่ะก็ไปกันปกติ
เออ
และเขาล่ะเขามีความเริ่มชินกับสิ่งที่ทุกคนแบบว่า
คงยังไม่ชินเร็วๆนี้หรอกค่ะ
เออเออ
แต่ก็พยายามค่ะ
จริงเบลเบลให้ความสบายใจเขายังไงบ้าง
คือเราก็ต้องอธิบายแหละค่ะว่าถ้าถ้าจะมีออกไปข้างนอกก็จะต้อง
เออ
อาจจะมีนะประมาณนี้หนึ่งคนถ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเพราะว่าเหมือนแบบคนเอ็นดู
เออ เออ
ก็เลยเลือกไปเดทบนเรือที่จะได้ไม่ต้องมีใครถ่ายให้ถ่ายกันเอง
ก็ไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยว
หางยาว เออจริงๆนี่คือเขากลับมาทำอะไรทั้งหลายวันนอกจาก birthday น้องหมาแล้ว
ตอนนี้คือเขาอยู่
ไม่ไม่เขาเบสอยู่ไทยค่ะ
อ๋อ
คือเห็นว่าก่อนหน้านี้คือเขาแทบจะไม่ค่อย
อ่ะเขาอยู่อ่ะอยู่ฮ่องกงกับอยู่อเมริกา
เอ่อ เอ่อเมื่อก่อนก็คือจะเป็นเหมือนเดินทางคือ base ไทยนั่นแหละแต่ว่าเดินทางค่อนข้างเยอะค่ะแต่ว่าปีนี้ไม่ค่อยเดินทางเท่าไหร่
ตอนนี้ เพราะอะไรอะคะ
อันนี้ไม่ทราบจริงๆแต่ว่าเหมือนแบบเหมือนงานเขาปรับปรับ
อ่า
อ๋อมีการปรับ
มาให้แบบไม่ไม่ต้องเดินทางเยอะมากเลย
ไม่ใช่ว่าหัวใจอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เอา
อาจจะมีส่วน
อ้าวนี่แหละที่ต้องการ
เนี่ยแหละ
ตัดออกตรงนี้แหละ
ตัดแล้วแค่ตรงนี้ล้อเล่นค่ะ
เออ ไม่ทันแล้ว
เออ
ตอนนี้
ค่ะ
happy ไหมคะ
เรา happy ค่ะ
แล้วตัวเขาเขา happy ไหมคะเพราะว่าแบบพอมาคบกับเราทุกอย่างเขาก็อาจจะไม่ได้เป็นส่วนตัว
เป็นเรื่องใหม่ของเขาว่าทั้งหมดเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างที่บอกว่าเออ
เออเออ
ก็ดูดูกันไปแหละ ตอนนี้ก็ก็สบายใจ
พี่เบล train ไหมแล้วเป็นเทรนเนอร์ให้เขาไหมคะ ว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะต้องเจอนี่นะพยายามทำอย่างนี้ให้แบบเตรียมตัวอย่างนี้
ต้องบอกแหละต้องบอกให้ไม่ช็อกเพราะว่าเหมือนบางทีบางเรื่องเนี้ยเขาก็เหมือนตกใจนิดนึงว่าการลงรูปแบบ birthday น้องหมาทำไมคนถึงสนใจขนาดนี้ซูมเงาไม่ใช่เธอซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
อย่างตอนเขาเปิดไอจีคนแห่ไปกดติดตามเขาเยอะเขาแบบว่า
เออ
อู้
สุดๆค่ะตกใจค่ะเราบอกมาแล้วว่าแบบเออเนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นข้อนี้ข้อนี้แหละ
เออ
ไม่จริงไม่มีทาง
เออ
พอผ่านไปสามวันอัพ
เอ
ไม่ไม่ใช่การเปิดแบบไอ้นี่นะคือเปิดแล้วเป็นข่าวนะคะ
อ
เอออ่าค่ะ
เออเปิดไอจีเป็นข่าวนะคะ
ก็คือก็บอกเขาว่าก็มันก็เป็นข่าวแหละทุกคนสนใจ
เออจริงๆเขามีความกดดันกับการลงรูปไหมถ้าไลฟ์สไตล์เขาก็ลงทุกอย่างลงรูปแต่ว่าพอ คนให้ความสนใจเขา
เอ่อ ก็ไม่ได้กดดันค่ะแต่ว่าคือปกติเหมือนตัวเขาก็ไม่ค่อยลงอะไรเท่าไหร่อยู่แล้วค่ะฉะนั้นคือแบบกว่าจะลงแต่ละทีก็คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกอยู่แล้วค่ะ
หนึ่งเดือนผ่านไป
เออ
เพราะว่าแล้วพอเขาลงก็คือแบบเออลูกเงาเงาคนก็เออลูกคู่มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหมายถึงตอนนู้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ก็ ก็เบลก็รู้สึกว่าประมาณนั้นก็น่ารักดี
อย่างทุกวันนี้เวลาลงรูปด้วยความที่มันรู้จักกันมาสักพักนึงแล้วต้องมีมาบอกเราไหมว่าคุณเบลขอลงรูปนี้นะหรือว่า ยังไงบ้าง
ก็เหมือนแชร์กันละค่ะว่าว่าจะลงรูปประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเพื่อความสบายใจของทั้งสองฝ่าย
อย่างรูปอย่างล่าสุดลงทำบุญรูปสุดท้าย ก็กลายเป็นรูปแรก
เดี๋ยวก็ส่งไปบอกก่อนว่าเออเดี๋ยวเบลจะลงรูปนี้นะคือมันไม่ใช่อะไรหรอกค่ะคือแบบเขาเรียกว่าอะไรก็ลงตามแบบเออชีวิตประจำวันที่เราไปอะไรอย่างเงี้ย
จริงเบลเคยพาเขามาดูงานที่เราทำบ้างไหมอย่างอีเวนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยเขามันได้ดูว่า
คือก็เออได้เห็นบ้างตามแบบเหมือนสื่อแชร์กันอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ
เออ
แต่ว่ามีหลายคนสังเกตว่าเหมือนทั้งสองคนนะยังไม่ follow ไอ จี กัน เป็นเพราะอะไร
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะทำไมอ่ะ
เราเราต้องแท็กรูปคู่กันบ้างไหมคะ
เราเราต้องแท็กว่าเขาจะเปิดไอจี
เราอะรับโอกาสที่เหมาะสม
อ๋อ
อ่า อันที่ผ่านนะ
เออ ก็ไม่ใช่แต่ว่าแบบ ก็ไม่รู้เหมือนกันมันแบบ มันเขินอะ
ไม่วาเลนไทน์น่าจะนานไปวันแม่
แต่ก็ถือว่าเป็น account หนึ่งที่เบลจะเข้าไป search แล้วก็เข้าไปส่อง
สองไหมสองไหม
กดไลค์มากดไลค์มา
ถูกไหมฮะ
เราก็กดเท่าที่ทุกคนเห็นค่ะ
เออ
แต่ว่าเราไม่ได้ follow กันแล้วมันกดไลค์ได้ไง
มีคนแท็กมาให้อีกทีนึง
อ่า
อ๋อ
เรากด favorite ไว้หรือเปล่าคะ
ก็ไม่รู้ทำไงอะ
หรือเราจะรอให้เขา follow เราก่อน
ก็ไม่เกี่ยวหรอกค่ะเพียงแต่ว่ามันมันยังไม่ไม่มันยังไม่มีโอกาสอะไม่รู้ไม่รู้ทำไม
เอาแต่ว่าได้ไม่
ไม่ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ เหตุผลเพราะเขินหรือเปล่าเพราะว่าถ้าอาจสมมติถ้าเรา follow มันก็จะอาจเออ
อ่าก็จะเป็นข่าวเป็นอะไรอีก
อ๋อ
แต่ว่าทุกวันนี้ยังเขินอยู่ไปไหนด้วยกัน ถ้าเขาจะ
มันก็แบบนิดนึงอะค่ะ เพราะว่าก็รู้ว่าแบบเออทุกคนจับตามองอะไรอย่างนี้
อืม แต่เบลก็ดีใจที่ว่าที่ไหนคนยินดีแล้วก็รู้สึกว่าเชียร์เชียร์สุดตัว
ก็เออก็ขอบคุณทุกคนสำหรับแบบกำลังใจละค่ะกับเพื่อน
คนไปกั้นประตูรอแล้วนะ เออ
กันประตูทำไมไม่ให้เข้า
แล้วก็ดู ไม่หมายถึงว่ากั้นประตูเงินประตูทองรอแล้วอ่ะ
ทำไม
นะ
ดีกว่า
เราฝ่ายหญิงเนี่ยต้องได้ซ้อมนะ
เออเนี่ยใช่
เออไปเออ เอ๊ะเดี๋ยวนะอะไรก็
ไม่ใช่เรานะเพื่อนเราอาจจะได้
จะงงแล้วนิดนึง
แฟนของแฟนคลับอะไรใดๆอย่างเงี้ย
ค่ะก็ขอบคุณสำหรับเออทุกแรงเชียร์ค่ะ
แฟนๆว่ายังไงบ้างคะพอแบบเปิดตัวแบบความรักอะไรอย่างเงี้ยเขา
แฟนๆของเบลก็แซวแบบยักษ์อะค่ะ แบบแฟนคลับที่ติดตามอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเขาเรียกอะไรมันเหมือนมันเป็นอีกอีกหนึ่งเรื่องใหม่ๆในชีวิตของเบลอะค่ะแล้วก็ทุกคนก็รู้สึกยินดีแล้วก็พร้อม support ประมาณ
เรามีโอกาสพาไปแนะนำแฟนคลับไหมหมายถึงว่าแบบพาเขาไปหาแฟนคลับเราหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
น่าจะไม่รู้เลยค่ะ ค่ะ
ป้ายไฟคุณแม่มาแล้วป้ายไฟคุณบิวจะมาไหมคะ
ก็ไม่แน่ค่ะเขาอาจจะทำกันไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ
รอเซอร์ไพรส์
มันมีไหมคะที่แบบว่าอ่ะมีแบบจ้างงานว่าแบบเอยอยากให้คู่กันหรืออะไรอย่างเงี้ยมีมาไหมบ้างไหมคะ
เออยังไม่ได้ยินค่ะแล้วก็
อ่า
ก็คิดว่าคุณวิวน่าจะไม่สนใจนะคะ ค่ะ
เขามีเกิดไหมว่าแบบอ่าไม่น่านะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่มีพูดค่ะแต่ว่าเหมือนด้วยด้วยงานเขาก็ไม่ไม่ถนัดเรื่องแบบนี้ค่ะค่ะ
อ่ะล่าสุดมันมีภาพเนาะอักษรย่อแล้วคนก็จะมาโยงที่ที่คู่คู่เราว่าแบบแล้วใน TikTok ก็บอกว่าเออแบบคุณวิวเขามีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเคยเห็นไหม
โอ้ ไม่น่าใช่นะไม่น่าจะเป็นคนค่ะค่ะ
ตอนฟังแอบตกใจไหมว่าเออเขามาหมายถึงเราได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ความจริงเราเพิ่งเห็นค่ะเมื่อไม่ไม่นานเลยค่ะแล้วก็ยังไม่ได้เห็นแบบคอมเมนต์หรืออะไรแต่ว่าก็ก็เท่าที่ทราบก็ไม่ใช่คุณวิว
แต่ว่าเรา recheck มาหมดแล้วหมายถึงก่อนที่เราจะตัดสินใจที่จะเริ่มจะเริ่มคุย
ผ่านออดิชั่นมาหลายด่านแล้ว
ไม่ใช่แบบนั้นคือเหมือนก็ได้คุยกันได้สอบถามได้อะไรกันอยู่แล้วค่ะ
เออ เออ
จริงๆเบลตั้งรับยังไงบ้างกับเพราะว่าคนชอบก็มีแต่คนที่เมนต์ในแง่ติดลบอย่างเงี้ย
อ่า fake news อะไรต่างๆคุณบิว
มันต้องมันต้องตั้งยังไงเบล สำหรับตัวเบลก่อน
ตั้งรับยังไงแต่ว่าเบลก็มองเป็นเรื่องธรรมชาติ ถ้าคนยินดีเนี่ยมันคือเป็นโบนัสแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าถ้าคนไม่ชอบก็ก็เออแล้วแต่ความคิดเห็นส่วนตัวค่ะซึ่งเบลก็ไม่ไม่ได้อะไรก็แล้วแต่
อืม
แต่มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเอ๊ะหรือว่าอะไรเงี้ยเกิดเกิดการเอ๊ะขึ้นมากับข่าวที่เกิดขึ้นใช่ไหม
หน่อยไหมหรือว่าต้องมี
ไม่ค่ะ
เรียกว่ามั่นใจ
เรียกได้ว่าเออทำการ เออสอบถามมาแล้วอะไร
เออ
อ่า
อ่
อย่างเงี้ย
จริง
า
อันนี้เบลชัวร์ก่อนแชร์แล้ว
ๆจริงๆแล้วเบลเป็นห่วงเขาไหมเป็น เบลเป็นห่วงเขาไหมด้วยความที่เขาไม่เคย
ชัวร์ก่อน
เขาไม่ได้รู้ข่าววงการแต่พอเขามาต้องเอี่ยวปุ๊บแล้วโดนคนมาคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
เออ เจอข่าว
ก็เอออย่างที่บอกเราก็เหมือนต้องอธิบายให้เขาเข้าใจแหละค่ะว่าเออแบบวงการเป็นแบบนี้นะจะมีแบบนี้แบบนี้ก็คืออธิบายให้เขาฟัง
จริงๆคุณบิวเขามีความกลัวหรือความแบบ panic อะไรพวกนี้ไหมฮะเบลพวกข่าวเพราะด้วยความแบบเป็นนักธุรกิจด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ย
กลัวไหมหรอก็ เป็นคำว่าเหมือนเขาเออเซอร์ไพรส์มากกว่าเพราะว่าเขาไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย
เออ
ค่ะ
ตอนนี้เขาชินหรือยังคะกับการที่ต้องมาเออมัน
มันก็มีเรื่องใหม่ๆแบบให้เขาตลอด
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาไม่รู้ว่าเออเบลล่าราณีคือ
ไม่ถามเรื่องงานฉันแล้วเหรอจ๊ะ
หมดแล้วจ้ะเรื่องงานไปแล้วจ้ะ
งาน เรื่องงานงานงานแต่ง
งานแต่งว่าพี่มีวงงานแต่ง
งานแต่งหรอก
ละครละคร
เออ
อาจจะถามที่จบแล้วค่อยถามเรื่องเจมส์จิ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว TikTok จะมาไกลนะ
อ่า ก็คือเขาก็โอเคใช่ไหม
แล้วเหรอ อ๋อยังไม่จบ
อะไรนะ
หมายถึงว่าคุณวิวเขาก็โอเคกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะวันนี้
โอเค
เออเออเรียกว่ากำลังเรียนรู้อยู่ค่ะ
เออ
เออแล้วแล้วพอเขาเรียนรู้เราด้วยความที่เราเป็นรุ่นพี่ในวงการบันเทิงเราคิดว่าเขาผ่านกี่บททดสอบแล้ว
ค่ะ
ถ้าดูจาก skill ของเขาแล้วการตั้งรับ
เขาเจอแบบแต่สิ่งดีๆไง
อ่า
อ่า
พอมาเจออันนี้เขา
ก็ขอให้เขาได้เจอสิ่งดีๆต่อไปแล้วกัน
ก็เราไง พวกเราไง
ไม่ใช่หมายถึงแบบเรื่องข่าวเรื่องอะไร
เออ
เราคือสิ่งดีๆของเขาหรือเปล่า
ถามเขาจ้า
แต่มีกำลังใจจากเบลเขาก็ รับได้หมดแหละ
โอ้สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ